เวลา 9:22 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านศรีสวัสดิ์ ตำบลศรีแก้ว อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร โดยได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมโรงเรียนเป็นครั้งที่ 6 ซึ่งโรงเรียนมีความก้าวหน้าในด้านต่างๆมากขึ้น โดยได้ดำเนินงานตามพระราชกระแสรับสั่ง เช่นการแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำ โดยกรมชลประทานได้ดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำและระบบส่งน้ำให้กับโรงเรียนเพื่ออุปโภคบริโภคและการเกษตร การให้ความช่วยเหลือศิษย์เก่าเรื่องการศึกษาต่อจนสำเร็จการศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชปัจจุบันประกอบอาชีพรับราชการ ในช่วงการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 ทางโรงเรียนหยุดเรียน 2 เดือน ครูได้ออกเยี่ยมนักเรียนตามบ้าน พร้อมกับมอบถุงยางชีพพระราชทานการศึกษา มอบผลผลิตจากโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เช่นไข่ไก่และผัก ให้แก่ผู้ปกครองนักเรียน และเดินทางไปสอนนักเรียนที่บ้านเป็นรายบุคคลและกลุ่มสำหรับการจัดกิจกรรมโรงเรียนพี่โรงเรียนน้อง โรงเรียนเลิงนกทาและโรงเรียนสีแก้วประชาสรรค์ได้เข้ามาช่วยสอนทำเครื่องร่อนเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ให้ความช่วยเหลือด้านวิชาการ โรงเรียนยังได้ดำเนินกิจกรรมตามพระราชกระแสรับสั่ง คือการสืบทอด รักษาวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น โดยให้ปราชญ์ชาวบ้านเข้ามาสอนให้ความรู้แก่นักเรียน ในการสวดสรพัญญะ การเล่นดนตรีโปงลาง มีกลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านศรีสวัสดิ์มาสอนนักเรียนทอผ้าไหมและเสื่อกก ส่วนด้านวิชาการได้สาธิตการเรียนการสอน การใช้เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ การใช้โปรแกรม Scratch เพื่อให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์แก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ช่วยให้ผลสัมฤทธิ์ทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์สูงขึ้น โดยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการสอบโอเน็ตปีการศึกษา 2562 ในวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์และภาษาไทยสูงกว่าระดับประเทศ โดยมีนักศึกษาสาขาวิชาประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มาช่วยสอนวิชาภาษาไทย เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กงและแม่กลม ในการดำเนินกิจกรรมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นักเรียนได้ศึกษาดอกกระเจียวแดง ซึ่งเป็นพืชประจำท้องถิ่น โดยทำการทดลองวิจัยทั้งทางวิชาการและการใช้ประโยชน์ นำมาบูรณาการการเรียนการสอน 8 กลุ่มสาระวิชา ได้รวบรวมพันไม้ในโรงเรียนได้ 44 ชนิด อาทิมะม่วงหิมพานต์ ต้นสาละ ในปี 2557 ทางโรงเรียนได้จัดตั้งกองทุนฝึกอาชีพ มีศิษย์เก่ามาสอนทำของที่ระลึก เช่นพวงมาลัยผ้า พวงกุญแจตัวหนอนส่งขายตามงานออกร้านต่างๆ เพื่อให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน เมื่อจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนสามารถสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์บ้านศรีสวัสดิ์ซึ่งผลิตสินค้าโอท็อป โดยมีวิทยาลัยการอาชีพเลิงนกทา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธร สอนซ่อมเครื่องยนต์เล็กๆ และจักรยานยนต์ มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สอนศิลปะการกัดลายกระจกเพื่อทำเป็นของที่ระลึกและตกแต่งบ้าน โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเลิงนกทา โรงพยาบาลไทยเจริญ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธร มาบริการตรวจรักษาประชาชน โดยทรงรับผู้ป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ 3 คน ได้แก่ผู้ป่วยโรคปลายประสาทอักเสบ ผู้ป่วยโรคหัวใจผิดปกติตั้งแต่กำเนิด และมีผู้รับบริการรักษา 147 คน และหน่วยทันตกรรมพระราชทาน มหาวิทยาลัยมหิดล มาบริการตรวจฟันถอนฟัน ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ ได้ทอดพระเนตรการแสดงโปงลางของนักเรียนด้วย เวลา 14:39 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรผลการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริโรงเรียนบ้านดงนา ตำบลหนามแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2518 เดิมไม่มีไฟฟ้า น้ำประปา มีครูเพียงคนเดียว เด็กขาดโอกาสทางการศึกษาและสุขอนามัย ราษฎรไม่มีอาชีพทำกิน การคมนาคมยากลำบาก หมู่บ้านมีพื้นที่คับแคบ เนื่องจากมีเขตติดต่อกับอุทยานแห่งชาติผาแต้ม ในปีพุทธศักราช 2535 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงรับเป็นโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาทิกรมประมง หน่วยงานด้านการเกษตรเข้ามาส่งเสริมอาชีพราษฎร เช่นปลูกพืชหมุนเวียนริมแม่น้ำโขง และมีพระราชดำริให้จัดหาระบบน้ำประปาไฟฟ้าเข้ามาในโรงเรียน โดยได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมโรงเรียนเป็นครั้งที่ 7 ปัจจุบันมีนักเรียนทุนในพระราชานุเคราะห์สำเร็จการศึกษาแล้วกลับมาเป็นครูช่วยพัฒนาโรงเรียน เด็กมีโอกาสทางการศึกษามากขึ้น เรียนจบมาแล้วมีโอกาสมีอาชีพการงานที่ดี มีนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ที่สำเร็จการศึกษาแล้ว 32 คน เช่นจบปริญญาตรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปัจจุบันทำงานเป็นนักวิชาการเกษตรและบางส่วนรับราชการครูเป็นต้น สำหรับกิจกรรมโรงเรียนพี่โรงเรียนน้อง โรงเรียนเบญจมมหาราช พาเดินไปในหมู่บ้าน แล้วสอนภาษาอังกฤษตามสิ่งที่พบเห็น และไปเยี่ยมบ้านนักเรียน ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงขอบใจที่ช่วยให้นักเรียนมีโอกาสได้เสริมสร้างความรู้ทางวิชาการ และขอให้ทำต่อไป โรงเรียนยังได้สนองพระราชดำริส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนที่ขาดโอกาสได้เรียนต่อในศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พร้อมกับฝึกอาชีพ เช่นการทำน้ำปลาร้าปรุงรส ดงนานัว ทำของที่ระลึกจากผ้าฝ้ายอินทรีย์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้มีพระราชกระแสรับสั่งให้ร้านภูฟ้าเข้ามาช่วยดูแลส่งเสริมการผลิตและรับไปจำหน่าย กิจกรรมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน สำนักงานส่งเสริมการเกษตรอำเภอศรีเมืองใหม่ และสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี มาช่วยสอนนักเรียนและกลุ่มแม่บ้าน แปรรูปถั่วลิสงคั่วทราย ซึ่งปลูกมากในพื้นที่ และการทำมะละกอเชื่อม โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมตามพระราชกระแสรับสั่ง เช่นปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรม สร้างจิตสำนึกให้รักถิ่นฐาน มีความรู้ด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่ ส่งเสริมให้มีสุขภาพแข็งแรงตั้งแต่วัยอนุบาล เด็กนักเรียนจึงมีพัฒนาการตามวัย และโรงเรียนยังได้สนองพระราชดำริ พานักเรียนไปปลูกต้นไม้ตามถนน ทดแทนการตัดต้นไม้ หลังจากมีไฟฟ้าเข้ามา ได้จัดการเรียนการสอนระบบทางไกลผ่านดาวเทียม รับสัญญาณจากโรงเรียนวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และเรียนจากซีดีโปรแกรมทางการศึกษา ช่วยแก้ปัญหาครูไม่เพียงพอ เด็กนักเรียนได้เรียนรู้ทางวิชาการที่ทันสมัย ช่วยเปิดโลกทัศน์ของนักเรียนให้กว้างไกลมากขึ้น โดยโรงเรียนบ้านดงนา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เปิดการเรียนการสอนระดับก่อนประถม ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากร 8 คน นักเรียน 65 คน
ผ่าตัดตอนกุมภาพันธ์ปีนี้ครับแต่ว่า
โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน โดยทรงรับผู้ป่วยไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์จำนวน 2 คน ได้แก่ผู้ป่วยหญิงเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว และผู้ป่วยเด็กทารกเป็นโรคเท้าปุก ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ ได้ทอดพระเนตรสภาพหมู่บ้านดงนา ราษฎรตั้งบ้านเรือนอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปลูกฝ้ายและถั่ว และได้ทอดพระเนตรจุดจอดเรือบ้านดงนา เดิมเคยเป็นท่าน้ำที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเรือยนต์ล่องแม่น้ำโขง จากตำบลสำโรง อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี มาขึ้นยังจุดจอดเรือบ้านดงนาเพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโรงเรียนบ้านดงนาเมื่อปี 2535 ปัจจุบันน้ำเซาะตลิ่งพัง ชาวบ้านต้องเบี่ยงเส้นทางเพื่อลงไปยังท่าจอดเรือ